การดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ของโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ มีรูปแบบแนวทางในการพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม โรงเรียนมีการประชุม ร่วมกันวางแผน จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี จัดทำโครงการกิจกรรมด้านคุณธรรมอย่างเป็นระบบต่อเนื่อง จัดทำแผนงานโรงเรียนคุณธรรมเป็นประจำทุกปี และกำหนดขั้นตอนการดำเนินงาน มีการบูรณาการกิจกรรมด้านคุณธรรม เข้าสู่โครงการต่างๆ ส่งผลให้จัดกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม ดำเนินงานได้อย่างเป็นระบบ โรงเรียนได้มีการกำหนดคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน โดยมีการประชุมร่วมกัน มีการระดมความคิด พิจารณานำคุณธรรมเป้าหมาย มากำหนดพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวกของทั้ง 3 ฝ่าย ได้แก่ ผู้บริหาร ครู นักเรียน จัดทำเป็นตารางคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน ด้วยการประสานความร่วมมือกัน ระหว่างผู้บริหารสถานศึกษา คณะครู นักเรียน และบุคลากรที่เกี่ยวข้อง นอกจากนี้ยังเปิดโอกาสให้ผู้ปกครอง ชุมชน และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วน เข้ามามีส่วนร่วม ในการสร้างเครือข่าย ขับเคลื่อนนโยบาย ไปสู่การปฏิบัติผ่านแผนงานโครงการ โครงงาน และกิจกรรมรูปแบบต่างๆ เพื่อนำไปสู่การยกระดับโรงเรียน ให้เป็นโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับ 3 ดาว โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ มีแนวทางในการดำเนินงาน เพื่อยกระดับโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ 3 ดาว โดยมีการดำเนินงานตามเกณฑ์ตัวชี้วัด 16 ตัวชี้วัด ดังนี้ 1. โรงเรียนมีการสมัคร เข้ารับการยกระดับเป็นโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ 3 ดาว 2. จัดทำรายงานผลการจัดกิจกรรม การพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ประกอบการขอรับการยกระดับคุณภาพโรงเรียนคุณธรรมระดับ 3 ดาว 3. โรงเรียนทำการยกระดับคุณภาพโรงเรียนคุณธรรม ระดับ 2 ดาว และดำเนินกิจกรรมตามรายละเอียดครบทุกข้อ เช่น มีนวัตกรรมสร้างคนดี มีการสร้างเครือข่ายภายในโรงเรียน โดยการจัดตลาดนัด โครงงานระดับห้องเรียน มีการนำเสนองานของแต่ละห้องเรียนในสายชั้น และจัดตลาดนัดโครงงานคุณธรรมของโรงเรียน แต่ละสายชั้น นำผลงาน โครงงานคุณธรรม มาร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ นักเรียนจัดตั้งกลุ่มตามความสนใจ เช่น กลุ่มโลกสวยด้วยมือเรา กลุ่มพี่และน้องต้องเก่งไปด้วยกัน กลุ่มอนุรักษ์พลังงานเป็นต้น และมีการนำบทเพลงมาช่วยในการขับเคลื่อนกิจกรรม เกิดเป็นนวัตกรรมสร้างคนดีด้วยบทเพลง ผลจากการดำเนินงานพบว่า นักเรียนมีพฤติกรรมเชิงบวกเพิ่มขึ้น สัดส่วนการส่งการบ้านและงานอื่นๆมากขึ้น ทิ้งขยะเป็นที่ โรงเรียนสะอาด น่าอยู่ ครูและผู้บริหารเป็นแบบอย่างของกันและกัน ตลอดจนเป็นแบบอย่างให้แก่นักเรียนได้ด้วย ทั้งในการปฏิบัติงาน และการปฏิบัติตน ส่งผลให้โรงเรียนได้รับการสนับสนุนจากผู้ปกครอง ชุมชน หน่วยงาน องค์กรต่างๆ ได้รับการยอมรับจากชุมชน เช่น สถานศึกษา ระดับมัธยมศึกษา มั่นใจ และพร้อมที่จะรองรับนักเรียนที่จบการศึกษาจากโรงเรียน นอกจากนี้ การดำเนินงานส่งผลถึงครอบครัว พบว่ารูปแบบวิธีการในการแก้ปัญหาด้านพฤติกรรมและการเรียน ครอบครัวอบอุ่น มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน มีการชื่นชมให้กำลังใจซึ่งกันและกัน 4. โรงเรียนมีนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ที่ผ่านการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ภายใต้รูปแบบการดำเนินงานแบบเฉลิมโมเดล เป็นการสร้างสรรค์คนดี ด้วยการบูรณาการกิจกรรมด้านคุณธรรม เข้าสู่งาน โครงการและกิจกรรมในแผนปฏิบัติการ จัดทำแผนงานโรงเรียนคุณธรรม เป็นประจำทุกปี มีกระบวนการเรียนรู้ร่วมกันผ่านโครงงานคุณธรรม บนพื้นฐานของหลักเหตุผล ใช้บทเพลงเป็นสื่อนำ ทำให้เรียนรู้ร่วมกันอย่างมีความสุข 5. โรงเรียนมีแผนภูมิการดำเนินงานด้านคุณธรรม มีการนิเทศ กำกับ ติดตาม และประเมินผล การดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.
และนำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนางานด้านคุณธรรม โรงเรียนดำเนินการแต่งตั้งคณะกรรมการนิเทศโครงงานคุณธรรมของสายชั้น มีแบบนิเทศโครงงานคุณธรรม มีการถอดบทเรียนร่วมกันเสมอ ในการประชุมประจำเดือน หรือการประชุมกลุ่มย่อยตามสายปฏิบัติงาน ส่งผลให้การทำงานโรงเรียนคุณธรรม ประสบความสำเร็จ 6. โรงเรียนมีการจัดทำเอกสารเผยแพร่ เช่น แผ่นพับวารสารหนังสือ และอื่นๆ ดำเนินการจัดทำเอกสารเผยแพร่ ผลการดำเนินงานที่เกิดกับผู้เรียน ครู และผู้บริหาร ผ่านช่องทางต่างๆ เช่น แฟนเพจของโรงเรียน แผ่นพับ วารสาร หนังสือ และสื่อต่างๆ 7. โรงเรียนมีการสร้างเครือข่ายระหว่างโรงเรียนกับโรงเรียน โดยให้บุคลากรได้หาความรู้ด้านคุณธรรม ผ่านช่องทางการประชุมสัมมนา การดูงาน และการอบรมออนไลน์ 8. โรงเรียนจัดกิจกรรมพัฒนาผู้นำเยาวชนด้านคุณธรรม โรงเรียนดำเนินงานตามกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมอัตลักษณ์ อันเป็นพื้นฐานตามโครงการ ลูกเฉลิมใส่ใจคุณธรรม เป็นผู้นำจิตอาสา โดยมีการจัดกิจกรรมที่หลากหลาย ที่มุ่งเน้นพฤติกรรมบ่งชี้ แสดงออกถึงความเป็นผู้นำทางจิตอาสา 9. โครงงานคุณธรรมที่เป็นแบบอย่างให้กับโรงเรียนอื่น โรงเรียนได้ดำเนินการตามโครงงาน ลูกเฉลิมใส่ใจคุณธรรม เป็นผู้นำจิตอาสา เป็นการดำเนินการในระดับห้องเรียน ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ตั้งแต่ปีการศึกษา 2562 มีการพัฒนาและดำเนินงานโครงการอย่างต่อเนื่อง มีโครงงานคุณธรรม เช่น โครงงานทานหมดจาน สานต่อความพอเพียง โครงงานอาสากล้าทำดี โครงงานหนูทำได้ โครงงานแม่จ๋าหนูขอช่วย โครงงานธนาคารความดีตามวิถีลูก chalermPhraKiat 10. นักเรียนเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี ในการจัดกิจกรรมต่างๆ ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โรงเรียนฝึกนักเรียนให้เป็นผู้นำในการจัดการกิจกรรมต่างๆ และการทำโครงงานสู่ห้องเรียน ด้วยการจัดค่ายยุวชนคนคุณธรรม แต่งตั้งคณะกรรมการการดำเนินงานเกี่ยวกับการจัดค่ายยุวชนคนคุณธรรม ร่วมกันวางแผนและออกแบบการจัดค่ายยุวชนคนคุณธรรม ผลการดำเนินงาน นักเรียนมีพฤติกรรมการเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดีในทุกกิจกรรม 11 นักเรียนได้รับรางวัลคุณธรรมระดับต่างๆ ดังนี้ รางวัลชมเชยอันดับ 2 กิจกรรมการประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัย ทำนองสรภัญญะ ประเภททีมหญิงล้วน 5 คนระดับจังหวัด งานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนา เนื่องในเทศกาลวันวิสาขบูชา ประจำปีการศึกษา 2564 รางวัลนักเรียนรักการอ่าน ระดับประถมศึกษา ปีที่ 1-6 ประจำปีการศึกษา 2564 12 ครูมีผลงานและนำเสนอผลงานจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ได้รับรางวัล 10,000 ครุชนคนคุณธรรม ด้านครูผู้สอน ในระดับเขตพื้นที่ ได้รับรางวัล นวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ด้านครูผู้สอนในระดับดีเด่น และระดับดีเยี่ยม ผู้อำนวยการโรงเรียนได้รับรางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ด้านผู้บริหาร ในโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ประจำปีการศึกษา 2563 และนอกจากนี้บุคลากรของโรงเรียน มีโอกาสเข้าร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ในระดับเขตพื้นที่การศึกษา เข้าร่วมจัดทำหลักสูตรเพื่อพัฒนาข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ด้วยระบบ e-learning platform ออนไลน์ ประจำปีงบประมาณ 2564 ร่วมกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานนทบุรีเขต 2 ในหลักสูตร คุณธรรมจริยธรรมนำการศึกษา 13 ครูมีการสร้างเครือข่ายด้านคุณธรรมกับโรงเรียนอื่น ในการดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ของโรงเรียนประสบความสำเร็จได้จากการประสานความร่วมมือของภาคีเครือข่าย โรงเรียนในกลุ่มเครือข่ายสถานศึกษา และโรงเรียนในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา โดยทุกโรงเรียนได้ประสานความร่วมมือกันแบบกัลยาณมิตร ครูมีการศึกษาดูงาน โครงการเสริมสร้างคุณธรรม ศีลธรรมนำการศึกษา ที่โรงเรียนวัดปราสาท 14 โรงเรียนมีการประเมินสรุปผลการดำเนินงาน ตามโครงการและกิจกรรมด้านคุณธรรมทุกห้องเรียน มีการรายงานความก้าวหน้าของโครงงาน และมีการประเมินผล ภาคเรียนละ1ครั้ง 15 กลุ่มชุมนุม ชมรมของนักเรียน ปฏิบัติกิจกรรมขยายผล แลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านคุณธรรมระหว่างโรงเรียน โรงเรียนจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ที่บูรณาการกิจกรรมของโรงเรียนคุณธรรม ด้วยการมีกลุ่มที่น่าสนใจในหลากหลายกลุ่ม ได้แก่ กลุ่มนักเรียนมัคคนายกน้อย กลุ่มนักเรียนแกนนำอนุรักษ์พลังงาน กลุ่มนักเรียนยิ้มง่าย ไหว้สวย กราบงาม กลุ่มผู้ประกาศน้อย นำไปสู่การปฏิบัติกิจกรรม และการนำเสนอผลงาน ขยายผลการดำเนินงาน แลกเปลี่ยนเรียนรู้ ด้านคุณธรรมภายในโรงเรียน ได้แก่ การเผยแพร่ผลงานการดำเนินงาน ในช่วงกิจกรรมยามเช้าหน้าเสาธง และในงาน Open House ประจำปี ซึ่งมีการเชิญโรงเรียนที่มีความสนใจ ให้เข้าร่วมในกิจกรรม 16 นักเรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ไม่น้อยกว่า80%ของนักเรียนทั้งหมด จากผลการดำเนินงาน โรงเรียนคุณธรรมของโรงเรียน ส่งผลให้นักเรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน คิดเป็น98.50% ปัจจัยที่ทำให้การดำเนินงาน โรงเรียนคุณธรรมสพฐ ของโรงเรียน chalermPhraKiat 60 พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ประสบความสำเร็จคือ การที่ผู้บริหารเป็นผู้ที่มีความรู้ มีความเป็นผู้นำ และมีวิสัยทัศน์ อีกทั้งโรงเรียนยังมีการกำหนดยุทธศาสตร์ หรือแผนการพัฒนางานด้านคุณธรรมที่ชัดเจน ทำให้มีการดำเนินงานไปในทิศทางและเป้าหมายที่ชัดเจนร่วมกัน พร้อมทั้งยังได้รับการประสานความร่วมมือเป็นอย่างดี จากบุคลากรภายในโรงเรียน ทั้งครู นักเรียน และบุคลากรที่เกี่ยวข้อง โดยทุกฝ่ายได้ร่วมแรงร่วมใจในการปฏิบัติงาน มีความทุ่มเทและรับผิดชอบในงานที่ได้รับมอบหมาย นอกจากนี้ยังได้รับการสนับสนุนจากภาคีเครือข่าย องค์กรศาสนาและชุมชน ทำให้โรงเรียน นักเรียน เป็นผู้ที่มีคุณธรรม และจริยธรรมที่ดีงาม ตามกรอบแนวคิด โรงเรียนคุณธรรมสพฐ ได้อย่างยั่งยืน